วันนี้เรามารู้จักกับประวัติศาสตร์ Airsoft แบบย่อๆกันนะครับท่านผู้ชมกับผมโบลูจะรับหน้าที่เล่าเรื่องให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนั่นเองนะครับ Airsoft นะครับมีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นต้นศตวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับโดยมีชายคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าอิชิโร่งอกโตะเขาเป็นผู้หลงใหลในการยิงปืนกันเป็นอย่างมากแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นนะครับที่จะสร้างปืนจำลองขึ้นมาที่มันสามารถที่จะยิงกระสุนจริงได้แต่ไม่สามารถที่จะฆ่าคนได้และปืนเหล่านั้นนะครับก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาจนสำเร็จและมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าโดยใช้ชื่อว่า Airsoft Gun นั่นเองมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองตัณหาของผู้ที่ชื่นชอบปืนเป็นอย่างมากหลงไหลในตัวปืนคลั่งไคล้อยากสะสมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ในช่วงเวลานั้นมันก็สอดคล้องกับกฎหมายที่เข้มงวดของญี่ปุ่นในการครอบครองอาวุธปืนปืนจริงเราไม่สามารถครอบครองได้เขาก็เลยหันไปพึ่งพา Airsoft แทนนะครับรูปร่างเนี่ยมันเทียบเท่ากับอาวุธปืนก็เลยใช้แก้ขัดกันไปก่อน ณ ตอนนั้นนะครับมันก็ยังเป็นระบบของแก๊สอยู่นะครับซึ่งแก๊สเนี่ยที่ใช้มาเป็นพลังงานร่วมกับ Airsoft นะครับก็จะมีส่วนผสมของฟรีออนและน้ำมันซิลิโคนที่จะถูกอัดเข้าไปในกระป๋องนะครับต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนสูตรผสมนะครับเขาเลือกใช้เป็นโพรเพลนและน้ำมันซิลิโคนนะครับที่ทุกคนรู้จักกันในนามคำว่า green gas นั่นเองมันเป็นพลังงานที่อ่อนกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แบบกระป๋องนะครับที่เขาใช้พวกในปืนลมประเภทของ pellet gun นั่นเองต่อมานะครับบริษัทอาซาฮิไฟอาร์มเป็นบริษัทต้นแบบจากญี่ปุ่นที่ดำเนินกิจการในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกยุคแรกของ Airsoft Gun เลยก็ว่าได้ Airsoft Gun ก็ได้ถูกเผยแพร่ไปยังสหราชอาณาจักรในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ผ่านบริษัทชื่อ แอล เอส Airsoft เหล่านี้นะครับก็จะถูกขายเป็นแยกชิ้นส่วนจะต้องเอามาประกอบกันก่อนนะครับถึงสามารถที่จะยิงได้มันก็ยังมีจำหน่ายในทั่วยุโรปและอเมริกาเหนือนะครับมันได้รับความนิยมรวดเร็วทั่วโลกตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ต่อมาบริษัทที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือโตเกียวมารุยเขาได้มีการออกแบบระบบไฟฟ้าขึ้นมาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ เอ อี จี ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและ gearbox นะครับเป็นการปฏิวัติวงการ Airsoft เลยก็ว่าได้มันได้รับความนิยมอย่างมากนะครับยิงได้ต่อเนื่องบรรจุกระสุนได้เยอะและยิงได้อย่างรวดเร็วแค่เสียบแบตเราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยมันเป็นที่นิยมในผู้เล่นจำนวนมากนะครับที่เขาจะเอาไปลงสนามกันถือว่าเป็น meta ของ Airsoft เลยก็ว่าได้ต่อมานะครับทางจีนและไต้หวันก็ได้มีการเข้ามาทำตลาด Airsoft ด้วยเหมือนกันก็ได้มีการออกแบบและแบรนด์ของตัวเองต่างๆมาให้เราเห็นกันในปัจจุบันทุกวันนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นและทั้งนั้นทั้งนี้นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับประวัติศาสตร์ Airsoft แบบย่อๆกันนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger กันนั่นเองเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม